ทุกคนอยากจะบอกว่า FC ทำมาให้นะคะ คิดได้ไงก็ไม่รู้ว่าถูกใจมากค่ะ แต่ไม่รู้ว่าใครนะคะ เขาทำเป็นแก้วและเป็นรูปแม่หญิงมานะคะ รู้สึกแบบนะคะ ใครอยากจะได้นะคะ สั่งนะคะ <laughs> ใครอยากจะได้สั่งนะคะ สั่งนะคะ เออ สั่งนะคะ ไม่รู้ว่าจะขายดีหรือจะส่งให้ฟรีดี <laughs> แต่ที่แน่ๆชอบจังเลยค่ะทุกคนค่ะ FC ทำให้นะคะ แบบประทับใจจังเลยอะนะคะ แล้วก็ของที่ส่งมาวันนี้นะคะ วันนี้อีกสองกล่อง ส่วนเมื่อวานนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็มีอาหารเจนะ มีอาหารเจก็มีโรซ่านะคะ มีกึ่งพะโล้โรซ่านะคะ น้ำพริกคุณชายนะคะ น้ำพริกคุณชายนะ เป็นน้ำพริกเจนะคะ แล้วก็น้ำพริกตาแดงด้วยค่ะ น้ำพริกตาแดงก็เจนะ ของคุณชายแหละ ดูเนี่ย ก็มีคั่วกลิ้ง อันเนี้ย คั่วกลิ้งเจอีกนะคะ ของโยตานะคะ โยตาอาหารเจนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นปิดฝ่าเท้านะคะ ปิดฝ่าเท้า เห็นไหมคะ อันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกนก ขอบคุณลูกเกดนะคะ แล้วก็อีกคนนึงอ่านไม่ออก แล้วมีมะม่วงสามรสนะคะ แล้วก็มีน้ำมันโอสถนะ เพราะเขารู้ว่าแม่หญิงนี่เจ็บเข่า แล้วก็มีสเปรย์นะคะ สเปรย์ฉีดนะคะ ฉีดเวลาวิ่งนะคะ น่ารักเกินต้านนะคะ แล้วมีน้ำมนต์ น้ำมนต์ 700 วัตต์นะคะ นี่คือขอบคุณลูกทุกคนนะคะ ที่ให้เกียรติและศรัทธาแม่หญิงนะคะ ที่แน่ๆนะ อันนี้ถูกใจมาก คือถูกใจทุกอันนะคะ แต่ว่านะคะ แล้วก็มีผ้านะ มีผ้านะคะ แล้วก็มีสร้อยนะคะ สร้อยนะคะ สร้อยนี้นะคะ ก็คือเขาซื้อส่งมาให้แม่ แล้วก็มีกำยานด้วยนะคะ กำยานก็จะมีแบบ อันนี้คือแม่แกะแล้วนะคะ แกะใส่นะ เป็นกำยานนะคะ เขาซื้อส่งมาให้ ขอบคุณลูกนกนะคะ กำยานนี่จะเป็นลูกนกส่งมาเนาะ แล้วก็มีสร้อยพระแม่นะคะ สวยมากนะคะ ขอบคุณนะคะ